สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มื้อนี้สิพามา ผัดถั่วงอกทรงเครื่องนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรเนาะมี ถั่วงอก ต้นหอม เต้าหู้ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย หมูสับ กระเทียม รสดี ผงนัวเนาะจ้ะเนาะ มาเริ่มมือลง มาเริ่มลงมือผัดกันเลย มา ลงมือผัดเลย เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะเพื่อนๆ เราจะทอดเต้าหู้ก่อนเนาะ ทอดเต้าหู้ให้เหลืองๆนะเพื่อน ใกล้จะเหลืองแล้วเนาะ เดี๋ยวพอเหลืองเราก็จะตักขึ้นเนาะจ้ะเพื่อนๆ ตักขึ้นเหลืองแล้วเราตักขึ้นเนาะ เอาเหลืองซ้ำนี่ก็พอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นแล้วนะคะ เราก็ผัดเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่หมูสับลงไปเลย ผัดหมูให้สุกนะคะเนาะ เราไม่ใส่หมูเยอะ ใส่เป็นพิธี จากนั้นเราก็ปรุงเครื่องเนาะจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย ใส่รสดีเพื่อนๆลงไปเลย ผงนัว ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยที่เราทอดไว้ ง่ายๆสไตล์คุณย่านะคะเนาะใส่ใส่น้ำตาลลงไปนะเพื่อน กะกะเอาเนาะค่ะบ่มีสูตรตายโต สูตรไผสูตรมันนะคะเด้อ เหยาะน้ำจักหน่อย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะ ใส่น้ำปลาค่ะน้ำปลา กะเอาละเพื่อนๆเนาะ เราแม่บ้านเราก็จะกะถูกเนาะ ว่าปริมาณของของเท่าไหร่ต้องใส่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะ เราไม่ได้มีสูตรตายตัวเนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำแห้งก็เหยาะน้ำได้ค่ะ แล้วก็จะผัดให้อ่า เต้าหู้ซึมซับ ซึมซับเอาเครื่องปรุงก่อนเนาะ เราถึงจะใส่ถั่วงอก ถั่วงอกเราก็จะใส่แล้วก็เอาขึ้นเลยเพื่อนๆ คุณย่าลองชิมดูก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลอีกจักหน่อย รสชาติพอแล้ว ขาดหวานไปหน่อยนึง ความหวานไม่พอ คุณย่าหวานไม่พอ ใส่ไปอีกนิดนึง จากนั้นก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ถั่วงอกของเราใส่ลงไปเลย ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ แค่นี้ก็ เสร็จ ผัดถั่วงอกทรงเครื่องของเรานะคะ อาหารเช้ามื้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ พร้อมตักเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ผัดถั่วงอกเรา ได้จานมาง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดถั่วงอกหมูสับทรงเครื่อง เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตาม รับชม จนจบคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ ร่ำรวย อย่าเจ็บ อย่าจน เราจะต่อสู้ไปด้วยกัน น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณย่าน้ำเด้อจ้ะ นี่ ผัดถั่วงอกทรงเครื่อง เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ